สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำไส้กรอกอีสานนะคะ มาดูกันว่าคนเหนือทำไส้กรอกอีสานออกมาจะเป็นยังไงเนาะ โอเค มาดูส่วนผสมนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูเนื้อแดงกับหมูติดมันนะคะ แม่โอ๋ใช้หมูติดมัน2ขีด หมูเนื้อแดง3ขีดนะ ให้เขาบดนะคะ และอันนี้ก็เป็นกระเทียมไทยนะ กระเทียมไทยแม่โอ๋ตำพอ ใกล้ละเอียดแล้วล่ะ แต่ก็ไม่มากนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว แล้วก็เอาไปซาวน้ำนะคะ เพื่อที่เวลาเรามาผสมคลุกเคล้ามันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะ อันนี้ก็เป็นรากผักชีกับพริกไทยขาวเม็ดนะคะ ตำให้ละเอียดรวมกันนะคะ อันนี้เป็นดอกเกลือนะคะ และอันนี้สุดท้ายวันนี้แม่โอจะแอบใส่รสดีเข้าไปด้วยนะคะ โอเคนะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างนะ แม่โอจะใส่เกลือลงไปก่อนนะ รสดี อันนี้รากผักชีกับพริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็อันนี้ กระเทียมนะ แม่โอไม่ได้เอาเปลือกออกนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบเปลือกก็เอาออกก็ได้นะคะ สุดท้ายก็ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเอาไปซาวน้ำ ทีนี้แม่โอจะนวดทุกอย่างให้เข้ากันนะ ใช้เวลานวดนานนิดนึงนะคะ นวดให้เขาแบบว่าเข้ากันจริงๆ ให้เข้าเนื้อเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าเนื้อเนี่ย เดี๋ยว ไส้กรอกอีสานของเรามันจะไม่เป็นไส้กรอกเนาะ มันจะเสียซะก่อนนะคะ นวดจนเหนียวเข้ากันดีนะคะ เนี่ยนวดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวแม่โอนวดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่แม่โอนวดเสร็จแล้วก็เราไปยัดไส้กันนะคะ ค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการยัดไส้เนาะ อันนี้ก็เป็นหมูนะคะ แม่โอนวดจนข้าวเหนียวเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะไม่เข้าเนื้อหมูของเราเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ไส้กรอกของเราเสียนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่จะยัดไส้นะ อันนี้เป็นขวด ขวดน้ำหวานนะ ลูกๆทานแล้วแม่โอก็เอามาใช้ต่อนะเอาไส้ใส่เข้าไปเอาเชือกมัดตรงคอขวดตรงนี้นะคะและอันนี้ นะก็เป็นไส้นี่ก็เป็นไส้อ่อนเนาะไส้อ่อนไส้หวานนะคะและทีนี้แม่โอก็ล้างเอาข้างในออกเนาะเอาไขมันตรงกลางออกเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะและอันนี้ก็ เชือกผูกด้านท้ายไว้ด้วยเนาะเวลาเรายัดลงไปค่ะก็มาถึงขั้นตอนการใส่ ไส้เลยเนาะนี่นะก็ใส่ลงไปในนี้เนาะ เราค่อยๆดันลงไปนะคะ เขาก็จะไหลลงข้างล่างเขาเองนะนี่นะ นี่นะคะก็เอาหมูดัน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 ลงเนาะใช้หัวแม่โป้งดันนะคะ เขาก็จะไหลลงข้างล่างอย่างนี้เนาะ ใส่เข้าไปนะคะ โอเคเดี๋ยวแม่โอจะทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่แม่โอมัดเชือกนะมัดเชือกตรงช่วงตรงกลางนะมัดให้เป็นป้องๆป้องๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูเลยขั้นตอนนั้น ค่ะหลังจากที่แม่โอยัด ไส้กรอกอีสานเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ก็ออกมาประมาณนี้เนาะและทีนี้ว่าก็มาถึงขั้นตอนการมัดนะเราจะทำให้เขาเป็นป้องๆนะป้องเล็กป้องใหญ่แล้วแต่ความชอบของเรานะคะจะเอาประมาณนี้ก็ได้เนาะแต่ว่า อย่างเวลาก่อนที่เราจะมัดเนี่ยอย่าเพิ่งเอานี้ออกนะ เอาเก็บไว้ก่อนนะคะเนี่ยมันจะมีฟองอากาศเนาะเวลาที่เราอันนี้เข้าไปก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะจิ้มลงไปนะ จิ้มให้ เขาระบายอากาศนิดนึงนะคะเวลาเรามัดเขาจะได้ไม่ แตกนะคะ ก็ใช้เชือกเนาะ ยาวไป <laughs> ตัดให้พอดีนะคะ นี่ก็มัดอย่างนี้นะคะ เล็กใหญ่ตาม ชอบเลยนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งป้องนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเราก็เอาไม้จิ้มฟันไว้นะหรือใครจะใช้เป็นเข็มก็ได้นะคะ จิ้มตรงที่เป็นรูอากาศเนาะ แล้วก็มัด ไล่อากาศออกให้หมดให้เหลือให้มีแต่หมูนะคะ เราจะมัดให้เสร็จนะ มัดให้เป็นป้อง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 เสร็จแล้วก็แม่โอจะนำไปตากแดดหนึ่งแดดนะคะแล้วก็ เอาตากไว้ในที่ร่มอีก1วันนะคะเพื่อที่ให้ไส้กรอกของเราเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากเปรี้ยวมากก็3วันได้ไม่เป็นไรนะ แม่โอจะมัดไปก่อนเนาะนี่นะก็ เวลามีลมนี่มีฟองอากาศสายตามองก็เห็นนะคะนี่จิ้ม แล้วก็นี่นะ จิ้มเอาฟองอากาศออกแล้วเราก็มัดนะใช้เชือกมัดง่ายๆนะคะ โอ๊ยทำไมคุณแม่ตัดเชือกไม่ขาดเลย <laughs> หยิบเส้นไหนก็เป็นเส้นไม่ขาด นี่นะ มัดไปเรื่อยๆง่ายๆนะ โอเคเดี๋ยวแม่โอมัดเสร็จแล้วแม่โอจะนำไปตากแดดนะคะใช้หาผ้าขาวบางคลุมนิดนึงเพื่อไม่ให้หนังเขาแห้งมากนะคะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตมัดไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ ตากแดดเสร็จแล้ว แล้วก็ผึ่งไว้วันหนึ่งเนาะ กลับมาดูขั้นตอนการ ทำไส้กรอกที่พร้อมจะรับประทานนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันเนาะ ค่ะหลังจากที่แม่โอ ตาก อะไรนะพักไส้กรอกทิ้งไว้นะคะนี่ตากไว้1วันนะ1วันคือ1แดดแล้วก็พักในที่ร่มนะให้อากาศโกรกนะไส้กรอกก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะนี่เมื่อกี้แม่โอแอบย่างไปแล้วนะบางส่วนนะคะนี่แล้วก็ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการย่างนะหรือใครจะทอดจะอบก็ได้นะคะแล้วแต่ถ้าเกิดจะย่างต้องใช้ไฟอ่อนนะคะใช้เตาถ่านไฟอ่อนๆนะคะ ก่อนจะย่างเราก็เอาด้ายออกก่อนนะที่เราผูกตามข้อเขาเนี่ยเอาออกให้เรียบร้อยนะคะนี่แม่โอเอาออกหมดละนะ ออกหมดละแล้วก็เดี๋ยวแม่โอจะย่างเลยนะคะย่างแม่โอก็จะทีนี้ ก็จะค่อยๆย่างไปนะคะใช้ไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่ไอ้ที่ย่างเสร็จแล้วก็อยู่นี่นะคะ นี่ หอมมากนะคะทานคู่กับ ผักชีเนาะกะหล่ำปลีแล้วก็พริก ขี้หนูขิงเนี่ยอร่อยนะคะหาเตรียมไว้เลยนะคะงั้นเดี๋ยวแม่โอ จะย่างไปเรื่อยๆนะคะย่างให้สุกนะย่างด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะเอาให้เขาสุกนะคะ งั้นแม่โอลาไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวควันมันจะเยอะละพอ มันเริ่ม แบบว่าความร้อนเริ่มเข้าไปแล้วน้ำไขมันมันก็จะหยดออกมานะคะ งั้นแม่โอขอลาเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ